มาฟังเรื่องราวการค้นพบดาวเนปจูนนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก เป็นการค้นพบที่แปลกประหลาดมาก คือค้นพบดาวเนปจูนบนกระดาษคำนวณ ก่อนที่จะส่องกล้องแล้วเจอดาวจริงๆ พี่หลามมีสามช่องเรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆและเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้งสามช่องนะครับอ่าดาวเนปจูนนะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของระบบสุริยะเรา แต่การค้นพบของดาวเนปจูนในสมัยก่อนนี่ค่อนข้างแปลกประหลาด
ครับผม
คือไปเจอในการคำนวณก่อน แล้วค่อยมาเจอของจริง
ครับ
รายละเอียดเป็นไงบ้างครับ
ดาวเนปจูนนะครับถูกค้นพบโดยนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันนะครับผมชื่อโจฮานจีกันเล่
ครับ อ่าซึ่งคุณโยฮันจีกัลเล่เนี่ยเป็นผู้ส่องเจอนะแต่ก่อนหน้านั้นมันมีอีกสองคนครับ
นะครับผม อืม ครับผม ก็คือ Urbain Le Verrier นะครับผม
ครับ
นักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ John Couch Adams นักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับเป็นผู้คำนวณแล้วก็เจอค้นดาวดวงนี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับ ฮะเขาคำนวณยังไงมันถึงไปเจอได้ครับ
เขาเจอโดยการค้นพบว่าวงโคจรดาวยูเรนัสเนี่ยมีความผิดปกติครับซึ่งอธิบายด้วยการมีแรงโน้มถ่วงรบกวนจากวัตถุขนาดใหญ่ที่ยังไม่ถูกค้นพบในขณะนั้นครับ
อ่านะฮะจากนั้นทั้งสองคน
อืม
เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างมารบกวนดาวยูเรนัส
อ่ะ
มันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นไม่รู้เป็นดาวหรือเปล่านะฮะก็เลยคำนวณตำแหน่ง ของสิ่งที่รบกวนนั้นนะฮะแล้วก็ไปบอกคุณ Johann Galle
ครับ
ให้ใช้กล้องโทรทัศน์ส่องโดยบอกพิกัดมาเลยนะฮะบอกว่าเนี่ยคุณส่องไปในตำแหน่งนี้มุมนี้ทิศนี้
อืม
บนท้องฟ้ายามค่ำคืนส่องไปเลยก็ส่องแล้วเพิ่มแรงขยายเข้าไปเรื่อยๆแรงส่องไปส่องมา มีจุดสว่างแวบขึ้นมาเฮ้ย
เจอจริงๆครับ
มีดาวอยู่ตรงนั้นจริงๆครับแล้วเป็นดาวเนปจูนของเรานี่แหละครับ
ครับผม
นะฮะซึ่งงงเลยนะฮะ กาลิเลโอกาลิเลอีของเรานี่นะครับบอกว่าเขาเคยเห็นดาวเนปจูน ในภาพสเก็ตของดวงจันทร์ของดาวพฤหัส ตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม
อู้ นานมาก
คือต้องบอกว่ากล้องที่กาลิเลโอทำเองเนี่ยสุดยอดมากนะ
ครับ
มันส่องไปดาวพฤหัสแล้วทะลุ พวกกลุ่มดวงจันทร์ของดาวพฤหัสไปทะลุไปนู่นแล้วเจอดาวดวงหนึ่งเคยเจอ Neptune แล้วสมัยนั้นเนี่ยกาลิเลโอเข้าใจว่ามันเป็นดาวฤกษ์อีกดวงหนึ่งเพราะมันส่องสว่าง
ครับ
มันสุกสว่าง
อืม
เป็นดาวฤกษ์อีกดวงหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปจากดาวพฤหัส
ครับ
ในความเข้าใจของกาลิเลโอตอนนั้นนะฮะ
ครับผม
ก็เลยมาไขความกระจ่างกันในปี หนึ่ พันแปดร้อยสี่สิบหก อีกทีหนึ่ง
ครับผม
ด้วยการส่องของคุณ Johann Galle นะฮะกลายเป็นว่าเราเจอดาวอีกดวงหนึ่งนะฮะที่อยู่ต่อจากดาวยูเรนัสนะฮะแล้วทุกวันนี้ก็เป็นดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายที่อยู่ในระบบสุริยะของเรา
ครับ
นะฮะก็เป็นที่มาของดาวเนปจูนนั่นเองครับ เรื่องเล่าอวกาศ